ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิค่ะซึ่งจากการติดตามสถานการณ์การเคลื่อนตัวของพายุคาจิกินะคะพบว่ามีรัศมีไปในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่บึงกาฬค่ะที่จังหวัดหนองคายนครพนมสกลนครและมุกดาหารนะคะซึ่งได้รับผลกระทบแล้วก็คือมีฝนตกอยู่ต่อเนื่องจากนั้นพายุนั้นมีแนวโน้มเคลื่อนไปยังภาคเหนือรวมพื้นที่ภาคอีสานและก็ภาคเหนือที่เสี่ยงได้รับผลกระทบรวม ห้าสิบแปด จังหวัดนะคะก็ต้องเตรียมต่อเนื่องถึงวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งสถานการณ์ก็มีการติดตามโดยใกล้ชิดนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง ห้าสิบแปด จังหวัดก็เตรียมความพร้อมทั้งทางอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรเพื่อรับมือกับพายุไว้เรียบร้อยแล้วค่ะรวมถึงการสื่อสารกับประชาชนให้รับทราบข้อมูลอย่างเป็นทางการเพื่อที่ประชาชนเตรียมความพร้อมทั้งกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้สูงอายุก็เตรียมแผนอพยพไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันรวมถึงผู้ที่มีความเป็นห่วงเรื่องของทรัพย์สินของตนเองนะคะก็ประสานงานกับกรมชลประทานในการพร่องน้ำเพื่อที่จะดูแลเรื่องของน้ำที่กำลังจะไหลเข้ามาใหม่ด้วยป้องกันความเสียหายอย่างถึงที่สุดนะคะโดยเมื่อเวลา
อืม
สี่นาฬิกาค่ะของวันนี้นะคะพายุโซนร้อนกำลังแรงคาจิกิลดกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะคะจากกำลังแรงลงมาเป็นโซนร้อนแล้วนะคะซึ่งอยู่บริเวณประเทศลาวค่ะโดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรไปทางทิศเหนือของบึงกาฬหรือว่าละติจูดที่
อืม
สิบแปดจุดเจ็ด องศาเหนือนะคะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ก็ลดลงมาจากเมื่อวานเมื่อวานนี้หลักร้อยเลยนะคะพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ
อืม
สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและอ่อนลงมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปก่อนที่จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือบริเวณจังหวัดน่านนะคะช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งน่านเองก็เตรียมรับผลกระทบ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พายุฟ้าฝนนะคะแล้วก็รวมไปถึงน้ำที่อาจจะเอ่อล้นตลิ่งได้ค่ะ
อืม ครับนี่ก็เป็นประกาศล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สิบห้า ที่เพิ่งออกมาตอนตีสี่ที่ผ่านมานะครับก็น่าจะเข้าไทยที่จังหวัดน่านช่วงเย็นวันนี้นะฮะแต่ว่าก็อ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศแต่ก็ประมาทไม่ได้นะฮะเพราะว่าเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงด้วยซึ่งก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักและหนักมากนะฮะแล้วน่านก็เพิ่งจะผ่านพ้นน้ำท่วมกันไปเองนะครับ
ค่ะไม่กี่เดือนเลยนะคะ
ใช่นะฮะก็ติดตามคำเตือนของเจ้าหน้าที่นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการอพยพ
ค่ะ